สวัสดีครับทุกท่านนะครับผมวันนี้เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับท่านที่เจอน้ำผึ้งหน้าฝนนะครับหรือว่าน้ำผึ้งที่มันมีความชื้นเยอะนะครับผมน้ำผึ้งก้อนนี้ผมตีมานานแล้วนะครับผมประมาณสักร่วม2เดือนนะครับร่วม2เดือนนะฮะแต่ผมไม่ได้เอาไปใส่ขวดไม่ได้ไปคั้นใดๆทั้งสิ้นมันไม่ปิดตาสวยผมก็เลยใส่ถุงไว้ เอาวางไว้ในอุณหภูมิอากาศปกติบ้านเรานี่แหละนะครับผมร้อนบ้างเย็นบ้างนะครับในตู้กับข้าว ทีนี้เนี่ยมันอยู่นานๆแล้วเห็นไหมฮะผมเพิ่งเอาออกมาจากตู้กับข้าวนะ มันเริ่มจะเป็นป่องออกมาแล้วนะครับ หมายความว่าในน้ำผึ้งเนี่ยมันมีความชื้น ในน้ำดอกไม้ของมันอยู่แล้วนะครับ เวลาเราเขย่าอันนี้ผมจะเขย่านะทีแรกยังไม่เป็นฟองนะครับผม เหลวมากนะฮะ ผมจะเขย่า เนี่ยการเก็บน้ำผึ้งหน้าฝนไว้นานๆโดยไม่แช่ตู้นะฮะ <laughs> มันไหลออกจากก้อนหมดแล้วก็คืออากาศมันร้อนมาก สังเกตไหมฮะมันจะเป็นเม็ดขาวๆแล้วนะครับจากเมื่อกี้มันยังเข้มเหลืองอยู่ นะครับ ก็มีเม็ดฟองอากาศขึ้นมาเลยนะครับผมเวลาเขย่านะ ดูนะครับผมมันเป็นอย่างนี้ ถุงเริ่มพองขึ้นนะครับผมก็เหมือนเรากองไว้ในขวดนะครับเวลาเปิดออกมาเนี่ยบางคนเขย่าขวดถึงขนาดล้นเลยนะฮะขวดแตกก็มีนะครับผม อันนั้นคือน้ำผึ้ง มันมีความชื้นเยอะแล้วก็เป็นน้ำผึ้งสดในหน้าฝนนะครับผม หน้าแล้งก็เป็นเกสรบางรังที่มันจะเป็นนะครับ ก็มี FC นะครับ คือเรียกน้องดีกว่าเนาะน้องๆที่อยู่ในจังหวัดเดียวกับผมเนี่ยดูคลิปผมจนตีผึ้งเป็นอาชีพหาเลี้ยงครอบครัวนะครับ เขาตีมาขายแต่เขาไม่รู้วิธี ของการเก็บน้ำผึ้งไม่ได้บอกลูกค้าพอคั้นใส่ขวดก็สักสดไปคั้นสดๆไปนะครับผม ทีนี้ลูกค้าเอาไปไว้สักประมาณ2เดือนขึ้นไป <laughs> นะครับ มันจะเกิดอาการแบบเนี้ยเห็นไหมฮะเป็นฟองขาวขึ้นมาเห็นไหม เนี่ยครับผม มันจะเป็นแบบนี้นะครับผม เหมือนกับน้ำผึ้งที่ว่าใครถามว่าบูดได้ไหมบูดได้นะครับ น้ำผึ้งถ้าเกิดอาการอย่างเงี้ยบูดได้นะครับคือความชื้นมันเยอะมันไม่เหมือนน้ำผึ้งหน้าแล้งที่มันจะเหนียวแต่คุณค่ามันมีเท่ากันนะครับผม ที่มันเหนียวก็เพราะว่าในความชื้นมันน้อยมันก็เลย ทำให้หนักให้เหนียวแล้วก็ตันนะครับคือได้น้ำดอกไม้เยอะว่างั้นเถอะในหน้าแล้งนะครับผม การเก็บ นะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับหรือว่าน้องๆที่ดูแล้วเนี่ยเอาคลิปนี้ไปแชร์ได้เลยนะฮะ ก่อนขายเนี่ยเราต้องบอกเขาเป็นน้ำผึ้งสดนะของผมอะว่างั้น ไม่ได้ผ่านอะไรทั้งสิ้นนะครับมันเลยมีความชื้นอยู่ในน้ำดอกไม้ นะครับไม่ใช่น้ำฝนเข้านะครับน้ำฝนเข้าไม่ได้นะครับผมเพราะว่าผึ้งจะเกาะกันเป็นแบบคล้ายๆแฝกโบราณที่เขามุงนะ มันจะไหลผ่านปีกของมันไปนะครับผมบางคนบอกน้ำฝนมันฝนเข้ามันไม่เข้านะครับผมมันเกาะกันแน่นหนามากนะฮะ มันก็จะฝนตกก็จะไหลผ่านปีกเข้าไปไม่สามารถเข้าไปในหลอดรวงแบบนี้ได้นะครับ เนี่ยผมเขย่าแป๊บเดียวเห็นเป็นไงฮะ อันนี้น้ำผึ้งประมาณ2 เดือนกว่าๆเองนะครับ เป็นฟองแล้วนะฮะแต่ถ้าใส่ขวดเนี่ย เปิดออกมาก็คล้ายๆน้ำอัดลมน้ำเป๊ปซี่เลยนะครับผม ถามว่าของปลอมมีไหมเป็นอย่างนี้ไหมมีครับผมเพราะว่าเขาทำมาเหมือนแล้วก็มันมีความชื้นเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าการันตีว่าน้ำผึ้งที่มันเป็นฟองอย่างเงี้ยเขย่าขวดเป็นฟองเป็นของแท้ทั้งหมดไม่ใช่นะครับผม ของปลอมก็เป็นนะครับ วิธีง่ายๆก็คือน้องๆบอกลูกค้าอย่างเดียวนะครับให้แช่ตู้เย็นอ่อนๆนะครับมันก็จะไม่เกิดอาการแบบนี้นะฮะ แล้วน้ำผึ้งนะครับ ซื้อไปก็ควรเอามารับประทานนะครับผมไม่ใช่ซื้อเก็บนะครับผม ถ้าเก็บไปมันก็จะดำลงไปเรื่อยๆนะครับ วิธีแก้ มีน้องๆถามนะครับที่น้องๆก็ถามมานี่แหละนะครับที่อยู่กำแพงเพชรบ้านผมนะฮะวิธีแก้ก็ เนี่ยถ้ามันเป็นฟองอย่างเงี้ย ถามว่ามันทำให้มันหายได้ไหมได้ครับผมคั้นให้สะอาดนะครับผมใส่ถุงมือแล้วก็คั้นกรองใส่หม้อนะครับ แล้วก็เอาไปตั้งไฟอย่างที่ผมเคยทำให้ดูคลิปหนึ่ง 2-3 คลิปมันมีอยู่แล้วนะครับการทำน้ำผึ้งหน้าฝนนะฮะ ให้ไม่ให้มันเป็นฟองนะครับผม ถ้าเราจะเก็บไว้ให้มันนานเลยโดยไม่ต้องแช่ตู้แช่อะไรนะครับคั้นให้สะอาดกรองให้สะอาดนะครับผมหาหม้อใบใหญ่ๆนะครับแล้วก็เอามาตั้งเตาแก๊สเปิดไฟอ่อนๆเทน้ำผึ้งใส่ลงไปครึ่งหม้อนะอย่าใส่เยอะนะครับผมหาหม้อใหญ่ๆหน่อยเพราะว่าเวลาเดือดเนี่ยมันจะเป็นฟองล้นหมดหม้อเลยนะครับถ้าเราเผลอเลย ผมหลายหนมากนะครับเมื่อก่อน ถ้ามันเดือดขึ้นมานะครับนั่นคือให้เราค่อยๆเอา ช้อนหรือว่าอะไรก็ได้คนฟองนะครับผมเขี่ยฟองบนนะครับให้มันไล่ความชื้นออกมันก็คล้ายๆจะเป็นไอน้ำขึ้นมานะครับนั่นคือความชื้นที่อยู่ในน้ำผึ้ง เอาสักประมาณ20 นาทีก็ได้ครับผมมันก็จะเหนียวนะครับแต่ก็ต้องดูปริมาณน้ำผึ้งนะครับผมถ้าน้ำผึ้งน้อยเนี่ยมันจะหนึบเลยอย่างที่ผมออกไปคลิปก่อนนู้นนะครับ มันก็จะแล้วก็เอาปล่อยให้เย็นช้อนฟองออกนะครับผมพอเย็นปุ๊บเรามากรอกใส่ขวดทีนี้น้ำผึ้งไม่มีการเสียนะครับผม ไม่มีการเป็นอย่างนี้นะครับ เพราะลูกค้าบางท่านที่เขาบอกว่าเฮ้ยน้ำผึ้งมันไม่เป็นอย่างเงี้ยมันไม่เคยเป็นเปรี้ยวไม่เคยว่าไม่เป็นฟองอะไรอย่างเงี้ยน้ำผึ้งแท้นะครับ ก็ ตอบง่ายๆเนาะตามความจริงนะฮะ อันนั้นคือน้ำผึ้งที่เขาผ่านการวิธีนะครับผมคือไล่ความชื้นง่ายๆนะครับ เขาไล่มาแล้วมันเลยไม่มีเสียไม่มีอะไรนะครับผมแต่ท่านมาเจอน้ำผึ้งสดๆน้ำผึ้งหลวงป่าเนี่ย อาการแบบนี้มันเกิดขึ้นได้นะครับ น้องๆที่เจอโดนว่าโดนอะไรก็ต้องพยายามอธิบายให้กับ ลูกค้าของตัวเองนะครับผมไม่งั้นเขาก็ด่าโน่นนะฮะ <laughs> ด่าทั้งหมดเลยนะครับผม <laughs> เขาหาว่าปลอมนะบางคนไม่เข้าใจแล้วก็ไม่ได้ไปโทษเขานะครับผมเพราะว่า บางทีเขาไม่เข้าใจจริงๆ อันเนี้ยมันก็พูดยากหน่อยนึง นะครับอันนี้คือการแนะนำ น้ำผึ้งถ้าได้มาเยอะๆเยอะๆจริงๆเลยนะครับผมขายไม่หมดไม่อะไรเนี่ยน้องๆคั้นให้สะอาด นะครับแล้วก็ตั้งหม้อ เอาน้ำผึ้งใส่นะครับผม พยายามเฝ้านะครับให้เดือดดึงนะครับสักเดือดหนึ่งประมาณสัก5 นาที10 นาทีก็ได้ นะครับแค่เดือดเดียวนะครับทีนี้น้ำผึ้งมันจะไม่มาบูดไม่มาอะไรเลยนะครับผม แต่ถ้าเป็นน้ำผึ้งสดเราก็ต้องย้ำลูกค้านะครับ ให้แช่ตู้เย็น นะครับแช่ทั้งขวดนั่นแหละฮะไม่ใช่แช่ฟิตนะแช่ช่องธรรมดาที่แช่น้ำดื่มนะครับ เวลากินแล้วก็ออกมาลินนะ ก็ต้องอธิบายลูกค้านะครับผมแต่ของผมส่วนมากจะอธิบายแต่ลูกค้าใหม่เนี่ยมีหลายท่านมากเลยที่เอาไปนะครับช่วงนี้ ไม่รู้ว่าท่านได้ดูบ้างหรือเปล่า <laughs> ถ้าไม่ได้ดูนี่ด่าให้ผ่านแล้วนะครับผม ถ้าเกิดมันเกิดอาการแบบนี้นะฮะคือต้องแช่ตู้เย็นอ่อนๆนะครับผมหรือไม่ก็วางอุณหภูมิปกติถ้าเรากินไวนะครับผม ก็ หมดไวก็มันก็ไม่เป็นอาการแบบนี้นะครับ แต่อันนี้มันเหลวจริงๆเนี่ยนะฮะเหลวจัดเลยมันถึงได้เป็นอาการแบบนี้นะครับ ที่ผมได้มามันจะเหนียวบ้างนะครับผมมันก็อาการแบบนี้ก็จะไม่ค่อยมีนะครับ นี่แหละครับผมคือน้ำผึ้งแท้จริงๆนะฮะอีถุงนี้ผมไม่เคยเอาไปขายให้ใครเลยนะ ผมวางจนให้มันเป็นฟองนี่นะครับผมถ้าไปกองใส่ขวดนะครับผมเป็นฟองฟดเลย นะครับ เปิดออกมานี่เหมือนน้ำอัดลมที่เราเปิดครับฟุดออกมาเลยนะครับผมนี่นะครับผมน้ำผึ้ง ที่ใครๆยังไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่ชมคลิปผมตลอดนะฮะ เดี๋ยวจัดการถุงนี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ